แนวทางการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 โรงเรียนบ้านปากมั่งห้วยทับช้าง เครือข่ายแก่งจันทน์ นโยบาย 1 Smart Students ประเด็นการพัฒนา 1.1 เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน อยู่ในระดับดีขึ้นไป กิจกรรม ด้านร่างกาย กิจกรรมวิ่งส่งบอลหรรษา ด้านอารมณ์ จิตใจ กิจกรรมหมวกสวยด้วยมือหนู ด้านสังคม กิจกรรมรอฉันให้ได้สิ ด้านสติปัญญา กิจกรรมหนูน้อยนักวิทย์ โดยมีเป้าหมาย โดยเด็กปฐมวัยมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ร้อยละ 80 อยู่ในระดับดีขึ้นไป ประเด็นการพัฒนา 1.2 ป.1 อ่านออกเขียนได้ RT กิจกรรม อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย โดยมีเป้าหมายนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลสัมฤทธิ์การทดสอบ RT ร้อยละ 50 อยู่ในระดับดีขึ้นไป ประเด็นการพัฒนา 1.3 ป.2 อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง กิจกรรม อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย กิจกรรม จินตคณิต โดยมีเป้าหมายนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง ร้อยละ 50 ขึ้นไป อยู่ในระดับดีขึ้นไป ประเด็นการพัฒนา 1.4 ป.3 มีทักษะภาษาไทยและคณิตศาสตร์ระดับดีขึ้นไป กิจกรรม ภาษาไทย กิจกรรมบันทึกการอ่าน กิจกรรมเขียนไดอารี่ประจำวัน กิจกรรมชมภาพยนตร์สั้นและสนทนา กิจกรรมเล่นเกมคำศัพท์ กิจกรรมระบายสีพร้อมสะท้อนความคิด คณิตศาสตร์ กิจกรรมบิงโกจำนวน กิจกรรมวัดรอบตัว กิจกรรมสำรวจความชอบ โดยมีเป้าหมายนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลสัมฤทธิ์การสอบ NT ร้อยละ 50 ระดับดีขึ้นไป ประเด็นการพัฒนา 1.5 ป.6 และ ม.3 มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต บรรลุตามค่าเป้าหมายตามที่สถานศึกษากำหนด กิจกรรม ภาษาไทย กิจกรรมบันได 6 ขั้น คณิตศาสตร์ กิจกรรมลูกคิดจินตคณิต วิทยาศาสตร์ กิจกรรมเกมเศรษฐี ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ภาษาอังกฤษ กิจกรรม Practice 8 โดยมีเป้าหมาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานของโอเน็ตแต่ละวิชาให้สูงขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมาร้อยละ 3 ประเด็นการพัฒนา 1.6 ป.4 ถึง ป.6 มีทักษะชีวิต กิจกรรม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์ระดับประถม กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรม อย.น้อย เป้าหมาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มีผลการประเมินทักษะชีวิตร้อยละ 80 ขึ้นไป นโยบาย 2 Smart Teachers ประเด็นการพัฒนา 2.1 จัดการเรียนรู้สู่สมรรถนะของผู้เรียน Active Learning ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 พัฒนาระบบการวัดและประเมินผล กิจกรรม กิจกรรมพัฒนาศักยภาพครู ด้านการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดในศตวรรษที่ 21 โดยมีเป้าหมาย ครูร้อยละ 100 มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนละหนึ่งเรื่อง โดยผ่านกระบวนการ PLC ประเด็นการพัฒนา 2.2 ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ให้บรรลุเป้าหมายอย่างเป็นระบบมีประสิทธิภาพ กิจกรรมวิจัยในชั้นเรียน 5 บท โดยมีเป้าหมายครูร้อยละ 100 มีวิจัยในชั้นเรียนภาคเรียนละหนึ่งเรื่อง ประเด็นการพัฒนา 2.3 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพที่เน้นสมรรถนะด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสาร กิจกรรม พัฒนาศักยภาพครู ด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และด้านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โดยมีเป้าหมายครูร้อยละ 100 เข้ารับการพัฒนาตนเอง ด้านภาษาไทย ด้านภาษาอังกฤษ เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา ไม่น้อยกว่าภาคเรียนละ 3 เรื่อง นโยบาย 3 Smart Administrators ประเด็นการพัฒนา 3.1 ผู้บริหารมีการบริหารวิชาการและการเป็นผู้นำทางวิชาการ 3.2 ผู้บริหารมีการบริหารการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3.3 ผู้บริหารมีการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมตามบริบทขององค์กร กิจกรรม ผู้บริหารได้ดำเนินการตามนโยบายภายใต้รูปแบบ Smart Model Thesis Model เป้าหมาย โรงเรียนมีแนวทางดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 ให้ประสบความสำเร็จร้อยละ 80 นโยบาย 4 Smart Schools ประเด็นการพัฒนา 4.1 ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างโอกาส การเข้าถึงการศึกษา พัฒนาด้านกายภาพให้เป็นสถานศึกษา อบอุ่น ปลอดภัย รู้เท่าทันไซเบอร์ มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ กิจกรรม กลุ่มไลน์ผู้ปกครองนักเรียน กิจกรรม ประสานสัมพันธ์ออนไลน์ผ่านโซเชียล กิจกรรมเตือนภัยไซเบอร์ โดยมีเป้าหมายผู้ปกครองและนักเรียนได้รับข่าวสารประชาสัมพันธ์ร้อยละ 100 ประเด็นการพัฒนา 4.2 ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน พระบรมราโชบายด้านการศึกษา ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ กิจกรรม กิจกรรมสวนส้มตำ กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมตลาดนัดมีอาชีพมีงานทำ โดยมีเป้าหมาย นักเรียนร้อยละ 100 น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน พระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ ประเด็นการพัฒนา 4.3 ส่งเสริมผู้เรียน ครูและบุคลากรให้จิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการจัดโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School กิจกรรม โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School โดยมีเป้าหมาย ครูและนักเรียนร้อยละ 100 มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และจัดการโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School